สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้แอดมินพามาชมเบื้องหลังบรรยากาศการไลฟ์สดผ่านช่องทาง TikTok นะของทางร้านกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะคะ อันนี้จะเป็นที่เห็นนั่งๆอยู่นี่ก็จะเป็นพ่อค้าสุดหล่อของเรานะคะ เป็นเจ้าของฟาร์ม Betta Supachok นะคะ นี่ ยิ้มหวานเชียวนะคะ อันนี้ก็พูดคุยกับลูกค้านะ ให้ข้อมูลนะคะ ให้ความรู้ ต่างๆนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมมาเลือกซื้อปลากัดของทางร้านได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์ให้เลือกชมด้วยจ้า นี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลย
Wallet เนี่ยถ้าเกิดผมจะเอาโอนโอนโอนตังออกจาก wallet ไปเข้าธนาคารเนี่ยผมโดนตัดทีละยี่สิบนะครับผมแต่ก็ยินดีนะผมก็รับเป็น wallet ด้วยสำหรับใครที่สะดวกเป็น wallet นะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวนะครับผมจะไปเปลี่ยน แต่ไม่ใช่วอลนะเป็นบัญชีให้แม่ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเป็น wallet เนี่ยผมโดนตัดครั้งตัดครั้งละยี่สิบบาทเลยนะคุณลูกค้าผมโดนตัดครั้งละยี่สิบบาท
รอๆเนี่ยพ่อค่ะ เราทำคลิปนะคะ ยุยุ
ชอบใจตัวไหนแคปภาพไปเลยนะคุณลูกค้านะครับเอาตัวนี้เป็นแฟนซีนะตัวนี้เป็นแฟนซีเมื่อกี้ก็มันงง ก็จะมีหลายเหรียญราคานะครับมีตั้งแต่ตัวละหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเลยนะครับโอ้ย